นั่น
ฮัลโหลเออว่าไง
มึงเอาเค้กไปใช่ไหม
แผลเอาเค้กไป
<laughs> เออกูโอเคกว่า
<laughs>
แม่งกินเค้กไม่แบ่งใคร
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยได้ออกเลยมึงดูดิ ไอ้เหี้ย
ก็มันคูณคูณรัวๆ
เล่นนะกูโอ้ยเหี้ยนะไอ้เหี้ยติดใจกู
แหลกตาย
นี่ไงมึงใส่ชุดเขียวอะตานั้นนะมึงต้องโดนแล้ว ชุดมีผลนะกูบอกเลยจริงๆ ถ้ากูเป็นฆาตกรกูก็เอาชุดเขียวก่อนนะเว้ย
แหม กูดังอีก กูดังอีกแล้ว ไอ้เขียวมึงจะไปไหน
เสื้อเขียวใครๆเขาก็เห็นเขาก็ไล่หมด
อืม
เสื้อมันเด่น จริงๆแล้วแต่ก่อนจะชอบสีเขียวก็ได้นะเว้ยอยากได้เสื้อ
เออ
มันไม่มี
เออ
เดี๋ยวไปเสื้อขอบเสื้อให้กู
พอถอดมาดีๆหรือต้องให้ลอย
แล้วเสื้อเสื้อเรืองแสงมันออกไปแล้วเหรอ
ยัง
เออเสื้อติดไฟ
ไม่เห็นเลย
แต่ไม่แต่มันมันมันมีสำหรับคนที่มีอะมีแต่คนที่ไม่มีแล้วก็ไม่ได้แล้วไง
แต่ตอนนั้นเราก็เล่นได้เลยนะไหม
ใช่ได้หมดอ่ะได้ทุกคน
จะ เออ
อืม
มันเอาออก
ที่เราเล่น
ไม่รู้อ่ะ
มันเอา
เออกูว่ามันน่าจะเอาออก
มันเอาออกหมดเลยกูอย่างชอบเลยเสื้อเรืองแสงโคตรน่าน่าโดนตบ
ไฟอะ เสื้อเสื้อไฟอะนะ
เล่นกันตั้งนานเล่นกันตั้งนานกว่าจะได้ไอ้เหี้ย
อืม
จุติมั้งถ้าจำไม่ผิด
จุติไฟอะนะ
อุ้ยด่านใหม่ว่ะ
อืม
<laughs>
ร้านร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้วอ่ะ
ร้านเหล้า ร้านเหล้า
ก็กูชอบอ่ะกูก็เลยพามาไม่ดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่เดิมเลยอะ
ไอ้เชี่ย
ที่เดิม
อุ้ย
ไปไปไปปั่นที่เดิม
ห้องวีอยู่นี่
เมื่อ เกิดที่เดิม
ที่ทุบที่เดิม
ตรงขั้นด้านบนไม่มีเครื่องว่ะ ยังไม่เห็นว่าตัวอะไรแล้วใครมาเดินข้าง
โตอ้วก โตอ้วกไอ้ออฟเอ้ยกู
เอาเพื่อนโดนว่ะ เฮ้ยเครื่องล็อก
ล็อก
เครื่องล็อก
ล็อกเครื่องด้วยว่ะ
เอาข้างบนมีเครื่องนี่
แล้วใครวิ่งมาแถวนี้เนี่ย
กูโดนอ้วก
ล้างอะไรก็ได้มั้งอ้วกอ่ะเอาจริงอ่ะ มันจะได้แทงให้ได้ไง
อืม
เครื่องล็อกว่ะ
เอากู
มันไหนแล้ววะ
กูพ่นอ้วกใส่กูแล้ว กู กูสินะ ห้องวีอยู่นี่กูจะไม่ไปห้องวีเด็ดขาด เอา
โอ้โหทุบไม้กันแหลกลาน
มันอยู่ข้างบนเหรอ
เฮ้ยทำไมก๊อกนี้มันสีแดงไปแล้ววะ
มันตามกูมาแล้ว
เฮ้ยมันมีบอกว่ามันสีแดงไปแล้วอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ยังเล่นอยู่นี่อีกเหรอ
มันตามกูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้ปั่นเครื่องเลยเนี่ย ออฟอยู่ไหนออฟ
กูอยู่หลังขั้นประหาร
ตามกูมาแล้ว มันไปไหนแล้ววะ
กูอยู่ร้านเหล้าชั้นสอง
ปั่นอยู่กับมึงเนี่ย
มันไม่ตามกู เอ้า มีคนปั่นตรงนี้เหรอ ระวังเด้อ
ปั่นให้เสร็จก่อนเอาไว้จุ๊บที่นี่ เด็ดสุดแล้วตรงนั้น
โอ้ยเฮียติด
ไหนๆกูก็ติดอ้วกแล้ว เฮ้ยแต่ทำไมรู้สึกว่าที่ล้างที่ล้างบ่อน้ำมันเป็นสีแดงอะ
ใช่มันมีบ่อหนึ่งเป็นสีแดงอยู่แล้วอะ
เอาเหรอ
แต่มันจะอ้วกขึ้นมา <laughs> ไอ้เหี้ย
กระโปรงจริงๆเลยมึงเนี่ย
โอ้ย จังไร
ล้างไปเลยล้างไปเลยจะได้แทงได้
หาย
ล้างได้ใช่ไหมโอเค
เอาเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงล้างอ้วกไง
มันหยิบเลือด
แล้ว
มันหยิบเลือด
มันไปเก็บเลือด
เก็บเลือดทำไมวะ
อ้วกแดงไงเพื่อน
พวกแดงก็เท่ากับการตีหนึ่งครั้งอะ
พวกแดงมันลุกเหรอ อ้าว แล้วหลบไงอะ
หลบซ้ายหลบขวาก็หลบได้มันมันมีระยะหลบได้อยู่
หลบให้ได้ หลบให้ได้หลบให้โดน
เครื่องที่สองจะเสร็จแล้วทุกคน
เรื่องไหนเรื่องสอง
เครื่องข้างลง
อุ้ยเลือดแดงไอ้เหี้ย ไม่ละกูเจ็บอยู่แล้วเว้ยมึงก็เลือดแดงฟรี อะไรอะเสาอยู่ข้างหลังไม่แขวนเนาะ เหมือนจะเห็นนั่นนะ
ก็คิดว่ามันน่าจะเห็นแหละ ขอหลบก่อนถอยก่อนได้ไหม ไปแหละไปดีกว่า
ไปออฟไปช่วย เวงเครื่อง
ไม่ยังไม่ทำลายโทเทมสักอันเลยนะหาไม่เจอเลย แผนที่เขียวมันไม่ขึ้นอะ
ใครปั่นอยู่ตรงนี้นะ
เครื่องหน้าประตูปั่นอยู่เครื่องหน้าประตู
ถ้าเราเราจะฮิวได้ป่ะไม่ฮิวไม่ได้เอ้ยฮิวไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้ต้องล้างอ่ะ
โอ้ยโดนตี
เว้นแต่เต้จะเอาผูพังมาก็จะล้างไม่ได้
ล้างเลยนะ
ลงเหล้าลงเหล้า ลงเหล้ามีคนอยู่หรือไม่
ปั่นอยู่หน้าประตูใครจะมาสมทบมาได้
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ชั้นหนึ่ง หลุดแล้ว แต่ไม่รู้หลุดจริงหรือเปล่า เหมือนจะไม่จริงว่ะ
จะเสร็จแล้วเครื่องที่สอง
มันเห็นกูปะวะ มันมาเอาเลือดมันมาเอาเลือด มันวิ่งไปสุดนู่นแล้ว
กลับมาแล้ว ไม่ใครวิ่งวะ
Help me Help me Help me
เลือดแดง
ไม่ไม่เหี่ยวได้ไหม
เฮ้ยเครื่องบนนู้นจะเสร็จแล้วนี่หว่า
เฮ้ยไปปั่นเร็วกูจะเสร็จกูคือจะครึ่งละเครื่องนี้
ใช่จะเสร็จแล้ว
เอาว่าคานไวหลุดวะ คานไวหลุดวะ
แม็กหมดแล้วเนี่ย
เพื่อนกูคานไวหลุดวะ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ขอไปไกลๆก่อนกู
ไปก่อนไปก่อน
ไม่โดน
ใครยังไม่ได้ปั่นไหม
ได้โดนจนได้
ไอฮิวเลยก็ได้
เดี๋ยวกูไปเล่นแทนให้
มันอ้วกแดงอยู่เปล่าวะ
ใช้ไปแล้วมั้ง เอาเหรอ
โอ้ไม่เออล้มล้มตีกู ตีกูหน้าแหก
กี่เปอร์แล้วนะฟุก
ฮะ
เครื่องกี่เปอร์แล้วอ่ะ
เสร็จยัง แปดสิบแล้ว
มันอุ้มเลยว่ะใครไปคานไวแกล้งมันเนี่ย
กูเหรอ
แปดสิบแล้วเต้ฮะ
เฮ้ยเครื่องนี้ไอ้เก้าเก้านี่หว่าเครื่องนี้เก้าเก้า ใครใส่ไอ้นี่มาปะ
แตะได้เปล่า
ไอ้เดี๋ยวกูเปิดก่อน
ไม่ได้
ใครเอาใครมีแผนที่ไหม
ไม่ได้ไป
กูมีกูมี
ไม่ได้ไป
โอเคเสร็จละอีกนิดนึงไอ้เหี้ยเสร็จดิ ไอ้สัส โอเค
เอาฆาตกรบัก
เอาหาเลย
เฮ้ยเจอท่อตรงนี้
ไหนไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงกองไฟ
เอ้า
ที่โดนหลังที่โดนแขวนปะ
ทำไมกูล้มอ่ะ
ตรง ตรงหน้าเครื่องเก้าเก้าเมื่อกี้
มันมึง มึงสะดุดอะไรเนี่ยบอล
อ๋อ
ทางลงอ่ะ ตรงบันไดอ่ะ
นั่นน่ะดิ
มันบักฆาตกรอ่ะมันแหลก
แล้วกูมาล้มอะไรอยู่นี่อ่ะ
ไหนวะตรงเครื่องที่ปั่นเสร็จเหรอ
เครื่องไหนวะ
เฮ้ยมันเก็บเลือดแดง
ไม่ไม่เครื่องไหนเครื่องเครื่องที่ ที่ฟุกแว่น
ปั่นเสร็จไปแกะที่ ที่ตรงไหนวะ ชั้นสองทางขึ้นบันไดมา
ไอ้เหี้ยก่อนอยู่ไหนวะ
กูไม่เจอนะเว้ย กูอยู่หน้าที่ปั่นเสร็จเก้าเก้าอ่ะ
ตรง ตรงไหนวะหน้าร้านเหล้า
อ๋อหน้าร้านเหล้า
ร้านเหล้า
ร้านเหล้าร้านเหล้าอยู่ฝั่งนี้ดิ ร้านเหล้าก็ต้องอยู่ฝั่งกูดิ
กูจะจะพูดยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวกูมาเจอกลางแยกอ่ะ
อ่ะอ่ะมึงอ่ะกูอยู่กูอยู่กลางแมปอ่ะกูอยู่กลางแมป
เจอเจอมันเจอมันเจอ
กูอยู่กลางแมปอ่ะมึงอยู่ไหน
อยู่สามแยกอยู่สามแยกเลยตามมาเห็นกูเปล่าลงมืออยู่
ไป
นี่
เออนั่นแหละ
ไปไป
นี่ไม่ใช่นี่นี่ไม่ใช่เต้นี่
อยู่นี่
เปิดล้อเลยเปิดล้อเลยเดี๋ยวกูเองเปิดล้อเลย
ตามมา อยู่นี่ตามมา
เปิด
เปิดรอเลย
นี่ท่ออยู่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เปิดใครมีกุญแจ
กูกูเปิดอะไรปะเนี่ยหรือไง
เดี๋ยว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 
มันมาไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  ไปช่วยไปช่วยกันไปช่วยกัน
เลือดแดงเลือดแดงระวัง อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งยังไม่เสร็จ
เออ
ครบไปก่อนครบไปก่อน
ครบอยู่ห้าสิบห้าสิบ
ทำไมเลือดแดงมันไม่ออกมาเป็นเส้น
ทำไมเลือดแดงมันสั้นจังอะ
เออ
ค้างว่ะบั๊กแล้ว
ที่อะไร
บั๊กว่ะ
เลือดแดง
<laughs> บั๊กกลัวบั๊ก เปิดเปิดเลยเปิดเลย
ไป
เปิดเลย
กูมาแล้วตามตามกูมาตามกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยล่อไปคนนึงดิล่อไปคนนึงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องจะได้
แล้วไปแล้ว
เปิดเลยเปิดอะไรใช่ปะ
เป็นฝอยวะ
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
เลือดแดงไม่เป็นฝอยเลย
บั๊กว่ะ ว่าบั๊กว่ะ
เลือดเป็นฝอยวะ
ดับเบิลยู ที เอฟ เลยเหี้ย
เอาว่ะ บั๊กเฉยอะ
เลือดเป็นฝอย
quest สำเร็จด้วย ไหนลูน่าว่ะ คนไทยอ่ะเอาถามหน่อย
แอล แอล
บี ยู จี
ร้องไห้เลยแบบนี้
บั๊ก
เลือดเป็นฝอย
ตกหมด เลือดแตกเป็นเมนเลย
<laughs> อะไรอ่ะ อินอะไรอ่ะแปลว่าอะไรวะ
คนอ้วก
ฟินิตี้
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไปไปเล่นต่อดีกว่า
โอเคปะ
แดงผมไม่หายนะ
หายหาย เปิดท่อได้นี่ หายเลย
มันใส่เปิดไอ้ออนไป
กูใส่ add-on มา สองอันเลยเฮียหายคู่ด้วยว่ะ
เอาเหรอ
เออ
ทำไมถึงไม่หายอ่ะ หายแอปแอดออนหาย